จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่ากับหมอนิดวันนี้นะครับ เป็นคำถามที่คุณผู้ชม inbox กันเข้ามาเลย ถามกันว่าจริงหรือไม่คนที่ป่วยแล้วเริ่มมีปัญหาเรื่องปอดจะต้องลงท้ายด้วยมะเร็งปอดเสมอคะคุณหมอ
อ๋อไม่จำเป็นค่ะ ไม่ใช่ว่าทุกคนมีปัญหาเรื่องปอดแล้วก็จะเป็นมะเร็งปอดไม่ใช่นะคะแต่ว่ามันก็ปอดก็สำคัญ
อืม
เพราะว่าเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะคะแล้วก็ลิงก์กับหัวใจ
ฮะ
ซึ่งต้องดูแลดีๆนะคะ
อืม ค่ะ
อ่าปอดเนี่ยมีหลายสภาวะ บางทีปอดปอดอะอักเสบจากความชื้นหรือว่ามีความร้อนก็ได้มีสองสภาวะนะคะ แล้วก็พวกพังผืดก็เหมือนกันนะคะ พังผืดก็ไม่ใช่ว่าจะต้องกลายเป็นมะเร็งเสมอไปไม่ใช่นะคะ
อืม
แล้วก็สามารถรักษาแต่ถ้าเจอแรกๆเรารู้ตั้งแต่แรกๆเราก็รีบไปหาหมอแล้วก็ทานยานะคะ รีบรักษาดูแลปอดให้ดีๆนะคะ ก็โอกาสหายสูงมากนะคะไม่ได้ว่า
การออกกำลังกายช่วยได้
โอ้ช่วยได้มากนะคะ แล้วก็บวกกับต้องดูว่าปอดนั้นน่ะเป็นลักษณะแบบไหนคือมีความร้อนอักเสบหรือว่ามันมีความชื้นมันมีสองแบบอย่างที่หมอพูดมานะคะงั้นก็ต้องอ่ากินยาให้ถูกกับโรคที่เราเป็นนะคะ
ค่ะ อือฮึ
ส่วนการอ่าอาการที่ไกลจนกระทั่งเนี่ยอ่าเป็นมะเร็งนั้นน่ะจริงๆมันคือไม่ใช่แค่พังผืดมันจะมีเนื้องอกนะคะที่เกิดขึ้นในปอดเราได้แล้วก็ปอดอ่ะจะมีภาวะถ้าความชื้นนานๆเข้าอ่ะปอดมันจะไม่ยืดหยุ่นใช่ไหมคะ
อืม ฮะ
มันก็จะหายใจไม่ดีก็จะขาดอากาศหายใจได้นะคะก็ลิงก์ไปทางหัวใจมันก็อาจจะหัวใจวายนะคะก็มีหลายระบบ
อืม ค่ะ แล้ว อืมจริงหรือไม่คะที่บอกว่าคนที่ป่วยเป็นโควิด
ค่ะ
ถึงจะ คือจะมีคำพูดว่ามันจะลงปอดมันจะลงปอดคนที่ไม่ลงปอด ก็มีโอกาส ปอดเสียหายจากการติดโควิด
เอ่อไม่ลงปอดปอดไม่ได้มีความเสียหายอย่างนั้นแต่ว่าถ้าถามว่าคนที่ติดโควิดแล้วหลังจากหายแล้วเนี่ยมีมีสภาพเหมือนเดิมไหมเท่าที่หมอเจอคนไข้อะค่ะก็ไม่ค่อยเหมือนเดิมกันก็จะมีภาวะต่างๆที่ตามมา
อืม อืม เหนื่อย
ใช่อาจจะไม่ใช่เหนื่อยอย่างเดียวอาจจะมีภาวะอื่นๆอย่างเช่นคอแห้งอะไรเงี้ยแสบร้อนอะไรเงี้ยแต่เป็นบางเวลาอะไรเงี้ยคือร่างกายมีการเปลี่ยนจริง คือดีที่สุดก็คืออย่าติดดีที่สุดนะดูแลตัวเองดีๆแต่เราคงหนีไม่พ้นถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตัวเองให้ดีแล้วก็ดูแลสุขภาพสร้างภูมิคุ้มกันให้ดีอันนั้นสำคัญมาก
อืม แหมชอบมากเลยเพราะอะไรรู้ไหมฮะตอนนี้เนี่ยคนที่ยังไม่ติดเนี่ยพูดว่าอะไรรู้ไหมก็ติดซะให้มันรู้แล้วรู้รอดไปจะได้สบายใจ
ค่ะ ไม่หนุกนะคะไม่สนุกอย่าอย่าคิดแบบนั้นนะคะใช่
อืมมันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่
ใช่
ค่ะต้องบอกว่าคนที่ติดโควิดเนี่ยจริงๆเนี่ยอย่างที่คุณหมอบอกเนอะเราไม่รู้เลยว่ามันจะมีโอกาสที่จะมีผลข้างเคียงอะไรตามมา
จริงค่ะ ใช่
เพราะนั้นเป็นความเข้าใจผิดเนอะ
ใช่ใช่ไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบโรคอะไรนะประจำถิ่นนะอย่างที่เขาพูดพูดกันนะคะ
เพราะ คือเขาไปพูดว่าอะไรรู้ไหมติดซะก็จะได้มีภูมิต้านทาน
<chuckles> ค่ะไม่ไม่มี โควิดเนี่ยเป็นโรคประหลาดมากนะคะ โรคอื่นนะเป็นแล้วยังมีสร้างภูมิคุ้มกันให้เรา แต่โควิดเนี่ยเจ้ากรรมจริงๆมันกลายพันธุ์ตลอดนะคะ แล้วมันก็ไม่สามารถที่จะสร้างภูมิขึ้นมาให้เราจริงๆ
อืม ค่ะ
แม้แต่วัคซีนนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่เสถียรนะคะ
ค่ะ
ก็พวกเราก็ฉีดกันหมดใช่ไหมคะ
ใช
ไม่รู้กี่เข็มแต่สุดท้ายก็นะก็ต้องติดอีกใช่ไหมคะ
่ใช่ แม้กระทั่งยาที่ใช้ก็ยังมีปัญหานะคะ
<laughs> นะคะอันนั้นก็ต้องผู้ที่รับผิดชอบจะต้องไปดูแลแล้วก็
ใช่ หาทาง
กลั่นกรองให้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
เพื่อทุกคนจะได้ผาสุกกันนะนะคะ
ค่ะ โอเค
ค่ะ
ก็ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับคำถาม ยังไงก็ทิ้งไว้ใน inbox แบบนี้นะครับ เรื่องอะไรก็ได้เกี่ยวกับสุขภาพนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นโควิด แต่ว่าเวลาที่คำถามซ้ำๆกันหลายคำถามเนี่ย พี่ต้อมก็จะรวบรวมมาแล้วก็มาสรุปถามหมอนิดแบบนี้นะคะ กับจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่ากับหมอนิด วันนี้ขอบคุณสถานที่สวยๆนะคะ Mix Up ร้านกาแฟแล้วก็ใช้เป็นที่ประชุมใช้เป็นที่สัมมนาเล็กๆได้เลยนะคะ ติดต่อกันเข้ามาเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง เก้า แปด สาม หรือว่าอยากจะลองเข้ามาทานกาแฟทานขนมอร่อยๆกับบรรยากาศสบายๆแบบนี้นะคะ Mix Up ค่ะ
เธอกลับขยี้ จนยับและเยิน